สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้า ฮู้จักบ่ว่าสาวพิม พาเพลิน สาวลาวคนไกลบ้าน มื้อนี้เฮ็ดเมนูใดเนาะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า ผู้ใดเห็นคร่าวๆ ก็สิฮู้จักอยู่ดอกว่าเป็นเมนูหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่จ้า ลองขากล้องตั้งใหม่พร้อมพี่น้องจ้า ผัดกุ้งถังนะคะ ครั้งแรกของสาวพิม พาเพลินนะจ้า นี่จ้า น้ำซุปมันจ้าที่เฮาเฮ็ดไว้จ้า มาเว้ากันพี่น้อง ตั้งกระทะ ไปพี่น้อง เฮาไปผัดนำกันเลย มาพี่น้อง พอเฮาเตรียมของลงกระทะแล้ว เราก็จะเอาหอมลงไปเนาะ เราก็จะผัดไปพี่น้อง วิธีเฮ็ดงานแล้วแต่มักไผมักมันเนาะ มาพี่น้อง ต่อมาเฮาลงแครอท แล้วก็ผัด ผัดไปจักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เราจะเอาแครอทลงไปแล้วเราก็เพิ่มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสิ่งที่เราเฮ็ดไว้นี่พี่น้องลงไปพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินหมดบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหลายแฮงพี่น้อง ลงไปเลย เทลงไปละนะ สูตรเด็ดของเราก็คือซอส เทลงไปเลย อะไรคะ ไม่อัดคลิปอยู่ค่ะ
คลิปไม่เห็นมีโทรศัพท์เลย
นี่เราก็อัดซอสลงไปให้กับคนค่ะพี่น้อง
ไหนคลิป โทรศัพท์อยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย นะ เนี่ย
มาบัดนี้เราจะเอาข้าวโพดลงไปเนาะพี่น้อง ตามด้วยข้าวโพดจ้ะ พู้นแล้วพี่น้อง ปัดกินงานเลี้ยงพอดีเดี๋ยวหม้อใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ แต่ละอย่างเขามาเห็นอย่างเขาก็สิตื่นหม้อค่อย คนให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สุดเด็ดของเฮาก็คือนมข้น โอ้ย นมข้นพี่น้อง นมสดพี่น้อง ว่าผิด โอ้ย ขาดบ่ได้พี่น้อง ใส่ลงไปครับ คนบัดนี้
แม่ปั่นกล่อง
คนให้เข้ากันเนาะ เพราะว่าเฮามีเด็กกินนำเด้พี่น้อง เฮาจะบ่ได้เฮ็ดเผ็ด ถ้าสีสันเฮายังบ่ได้ ก็ไม่ใช่ปัญหาพี่น้อง เพิ่มด้วยซีอิ๊วดำครับ เพราะว่าเราเฮ็ดเองกินเองเนี่ยพี่น้อง พอเราใส่ซีอิ๊วดำแล้วเราก็มาคนต่อนะ พริกเผาแน่ อันนี้ก็เคยเฮ็ดครั้งแรกคือกันนะพี่น้อง อ่องปู ดองปู จะได้ในถ้วยพี่น้อง ปัดลงหน่อยหนึ่งก่อน คนให้มันเข้ากัน มาพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเสิร์ฟเลย เห็นบ่พี่น้อง เฮาได้ข้าวโพดขาวมาเลย มา เดี๋ยวตักเสิร์ฟก่อน ลูกหิวข้าวพี่น้อง มาเบิ่งเฮาตักเสิร์ฟนำกันพี่น้อง เพราะว่าข้าวโพดขาวเฮาได้มานะ มันเหลืองมันแพงเลยบ่ได้เอา มาติดเตาไว้อยู่เด้อพี่น้อง นี่จ้า กุ้งถังข่อย นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ กุ้งถังข่อย ทะเลถัง เพิ่งทำครั้งแรกพี่น้อง รสชาติได้เด้อพี่น้อง แซ่บแฮงเด้อ ไปกินกัน